สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ID 10 นะครับกำเนิดบราวไกรทอง max เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ID 10 จะโหดขึ้นแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรของน้องวรดานะครับ หรือว่าร้านนีโนช็อปเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับ ฝากสมัครสมาชิกเว็บกันด้วยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครเพื่อที่จะไปดูสินค้าต่างๆ บนเว็บมากมายนะ ID นี่เพียบเลยนะครับ ตั้งแต่ป้ายเหลืองเวล 2 เวล 3 อันนี้คือตั้งใจปั้นมาโดยตรงเลยนะครับ สายเกลือนะครับอาจจะปี collabo เก่าๆ คู่เทพเจ๋งๆไปหาเลือกได้กันนะ หรือ collabo รอบนี้ Mob Psycho 100 นะครับ รวมไปถึง ID เทพๆเวลตำนานนะ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ เพิ่มเติมครับก็ไปที่เพจของ Nino Shop เพราะว่า ID จะมีการอัปเดตทุกวันที่เพจนะครับทั้งบนเว็บทั้งเพจด้วยนะฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับ Nino Shop นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะในส่วนของเว็บนะครับส่วนเพจนะครับกดจากลิงก์บนเว็บได้เลยนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นะครับของร้าน Nino Shop หลักๆจะเป็น ID นะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะอยากซื้ออยากขายทักแชทสอบถามไปที่เพจ Nino Shop นะครับกดผ่านลิงก์บนเว็บได้เลยนะครับ โอเค ID 10 นะครับ มาถึงตอนนี้นะครับก็ 2 เดือนเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคลิปที่เปิดตัว ID 10 ตอนสร้างมาเนี่ย วันที่ 22 เมษายนซึ่งวันนี้วันที่ 23 มิถุนาครับ ก็ใช้เวลา 2 เดือนเป๊ะพอดีเลยนะครับส่วนซีรีส์ตีเพื่อน ID 10 เวอร์ชั่นคลิป เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันนะวันเสาร์นะก็เตรียม login เข้ามาได้นะครับ อาจจะเป็นช่วงสายๆ ลากยาวไปจนถึงเที่ยง อันนี้คือจัดคลิปกันสดๆเลยนะใครอยากจะออกคลิปที่ซีรีส์ตีเพื่อน ID 10 นะครับ ก็รอติดตามดูได้เลยนะครับ โอเคครับ 2 เดือนเป๊ะนะครับก็ ปั้นนะครับตัวของเจ้าบราวไกรทอง max เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับตัว collabo รอบนี้นะครับ ม็อบเกลือ 100% ครับคือเกลือสุดๆ คือผมมองว่าค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในส่วนของ ID 10 แต่ผมบอกแล้วนะ ชีวิตอย่าได้สิ้นหวังกับเกม Line Ranger นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เดี๋ยวเราจะเตรียมให้อยู่เรื่อยหรือแอบบอกอยู่เรื่อยเนี่ย Ranger จะมี meta ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับส่วน collabo โหดๆตึงๆเนี่ยเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆ ไม่ได้รอบนี้ก็สะสมกันต่อไปครับ แล้วก็รอรอบถัดๆไปครับ คือเดือนนี้เนี่ยได้จานเลเกนตัวเดียวจริงๆ ตัวอื่นก็ไม่ได้เลยนะ แล้วที่เซ็งก็คืออย่างเช่นพวกตัว เสริมในด่านอื่นๆ เช่นตัว Copy ดาวินชีนะครับตัวเปลี่ยนร่างวัดสะท้อนอย่างบราวไมกลอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวมูลจระเข้มูลชาละวันน่ะที่มันใช้งานได้เนี่ยผมไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยอ่ะ ทีมมันก็เลยมีแค่นี้คือมีแค่นี้จริงๆนะนี่ยังดีหน่อยถือว่ายังโชคดีมากๆที่ได้ตัวบินเพราะว่าตัวบินในลีกประมาณนี้ผมจะแนะนำเลยว่าถ้าเป็นไปได้ให้ปั้น max แล้วใช้ในการช่วยดันลีกหรือนำไปเล่นพวกหอคอยนะครับหอคอยจะช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นบุญที่ได้มานิดนึงเพราะว่าตอนสร้าง ID เนี่ยเริ่มสร้างในรอบ Overlord นะครับแล้วก็ตอนนั้นน่าจะใช้แค่ตกกระชานะครับแล้วก็เปิดได้อาเบโดนะครับหรือรูบี้นั่นแหละอาจจำไม่ได้แล้วใครจำได้ก็บอกนิดนึงแล้วได้อาเบโดมาถึง2ตัว นะครับก็ปั้น max ไป1ตัวนะแล้วก็อันนี้คือเอามา support นะครับเพราะว่าทีมมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับหลักๆเนี่ยกบม่วงนะครับผมจะได้จากในหอคอยค่อนข้างจะเยอะที่เหลือก็ ร้านค้ากิลเพราะว่าผมก็อยู่ในกิลของผมเองอะของ ID หลักนะครับก็ หาของนะครับซื้อของในร้านค้าได้นะครับแล้วก็พวกภารกิจพิเศษตัวเกมแจกนะครับซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวจะมีคนงงว่าเฮ้ยผ่านมาได้ไงนะครับคือบางด่านที่มันแบบว่า นี่อย่างเงี้ยว่องไวล้วนก็ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยพลังล้วนก็ไม่ได้นะมันจะมีผมคือบางด่านน่ะมันจะเป็นจะต้องผ่านไปก่อนเพื่อที่เอาของรางวัลในด่านสูงสุดแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนมาไล่เก็บซึ่งตอนนี้ผมยังผ่านได้สบายๆอยู่เรื่อยๆนะอย่างนี้ก็คงจะไม่เอาภารกิจหรือลองดูก่อนเพราะว่าพลังผมมี3ตัวแล้ว นะครับแต่ว่า ด่านยากนะครับติดจริงๆแต่ว่าตอนนี้กำลังเล่นในทิศทางใหม่แล้วนะครับเพราะว่าผมทำทุกอย่างแล้ว47นี่คือ มันแคบด่านมันแคบมากพอไอเทมหมดทุกอย่างปุ๊บเนี่ยโอ้โหกลุ่มแตกทันทีเรียกเพื่อนมาแบบไหนก็แตกหมดนะครับตอนนี้คือเปลี่ยนมาใช้วิธีการดันป้อมคือขนาดวิธีที่แบบว่าเริ่มเกมมานะครับอัพเวลก่อนยอมตายนะครับแล้วก็กดโฆษณาเพื่อที่จะได้อมตะ2รอบเพราะว่าพอตายปุ๊บเนี่ยมันจะได้อมตะขึ้นมานะครับจากการกดโฆษณานะแล้วก็ใช้อมตะซ้ำอีกรอบเพื่อที่จะสร้างกลุ่มก็ไม่ไหวครับไม่ได้ครับคือ47ด่านมันแคบเกินไปแล้วผมไม่มีตัวที่จะ ช่วยคือ ตัวธาตุน้ำของด้าน47นะผมมองว่ามันเปราะนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ด้วยนะถ้าเป็นธาตุไม้ผมว่าน่าจะได้สมมติเป็นเอเดนเงี้ยน่าจะได้อยู่แต่นี่คือพอเป็นอัลเบโดปุ๊บไม่ไหวครับนี่ผมเอาตัวนี้นะซันลี่ยุคหินนะครับจากในร้านค้ากิลมันสามารถที่จะแลกได้ฟรีนะครับเดือนละ3ตัวนะครับ อยู่ตรงไหน นี่แลกไปหมดแล้วครับนี่หีบสนับสนุน Ranger นะไปหาดูกันได้ครับใครชอบตัวไหนหรือมองว่าตัวไหนนำมาช่วยใช้งานได้นะครับก็เลือกมาตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วนะครับโอเคนะก็2เดือนผ่านไปนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับก็รอในอนาคตนะครับตอนนี้ก็เป้าหมายเดี๋ยวจะต้องทำกบบิน max นะครับแล้วเดี๋ยวดันลีกกันมาเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่าครับ ทีมนี้ไม่มีตัวกันบินนะ Ranger ค่อนข้างจะโหดนะครับแต่เรานะครับใช้นะครับหลักๆเนี่ยตอนนี้นะ วิธีการของผมนะดันลีกนะครับคืออัลเบโดค่อนข้างจะเป็นตัวถึกโกงพอสมควรนะครับนี่ในลีกแถวๆนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฝากความหวังกับอัลเบโดได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็การที่ได้อาจารย์เรเกนมาก็อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าไม่น่าเกลียดนะสาเหตุเพราะว่าเราจะเริ่มเจอนะครับเราจะเริ่มเจอนะครับในตัวของธาตุไม้ ตัวชนตึงๆนะคือเอเรนจะเจอเยอะมากด้วยความที่ว่าเอเรนยังเป็นตัวที่ใช้คำว่าติด meta ก็ได้เพราะว่าจะใช้ค่อนข้างจะเยอะดูครับว่าเอเรนเนี่ยข้ามมาไม่ไหวนะครับคือมันจะโดนเรเกนเนี่ยสกัดจุดเอาไว้ได้นิดนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะโดนอัลเบโดข้ามไปแล้วก็ stun นะครับนะครับแล้วก็โดนตัวไกลทองยิงเนี่ยมีไกลทอง max เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยช่วยค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คือตีเขาไม่ตายหรอกเนี่ยเห็นไหมทีมศัตรูมากันเป็นฝูงครับเดี๋ยวคนจะงงว่าแบบโอ้โหผ่านไปได้ยังไงดันลีกไปได้ยังไงตัวมีอยู่แค่นี้บินนะครับพี่เอ้ยนะครับก็พึ่งตัวบินเป็นหลักเลยครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเน้นยื้ออย่างเดียวครับคือเพิ่งจะบวก13นะ เพิ่งจะบวก13อยู่นะครับ นี่เห็นไหมนะครับพึ่งตัวบินเป็นหลักนะครับแล้วก็คัดทีมตีค่อนข้างสำคัญนะก็จะดูเวลด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเวลที่ยังไม่สูงมากนักเนี่ยก็โอเคนะครับไอดีนี้ลีกสูงสุดผมดันไปเพชร3แล้วนะตอนนี้เป้าหมายก็จะเป็นเพชร2แล้วก็เพชร1นะครับก็อาจจะคัดทีมยากแต่นิดนึงแหละเพราะว่าจะต้องดูภาพรวมนะครับแบบชนิดที่ว่าเขาจะไม่มีตัวเจาะโหดๆตึงๆนะครับแล้วก็ไม่มีตัวบินไม่มีตัวกันบินนะหลักๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มหยิบจับนะครับตัว ผู้พิทักษ์มาใช้งานดูบ้างเพราะว่าอันนี้เราจะดันลีกแล้วนะครับ มาโอเคครับเป้าหมายหลักคือป้อมศัตรูนะอย่างที่ผมสอนอยู่เสมอนะครับว่า โอ้ทำไมข้างล่างแตกไวเหลือเกิน เป้าหมายของตัวบินนะครับก็คือจะต้อง เอาตัวบินนะครับบินไปกดดันป้อมศัตรูนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยไปเคาะป้อมศัตรูให้ได้ไวที่สุดนะครับให้บอทเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนโดนทะลวงหลังบ้านแล้วนะมันก็จะรีบใช้ item นี่เห็นไหมขึ้นอยู่กับว่ามันจะใช้ item อะไรนะครับถ้านะครับ Ranger ตัวชนเราเนี่ยดันระยะมันไปได้มันจะเริ่มจากการพัดก่อนเป็นหลักส่วนใหญ่มันจะพัดก่อนนะ ส่วนใหญ่มันจะพัดก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เริ่มตึงแล้วเพราะว่าเราทะลึ่งนะครับไป อันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหานะแก้ปัญหาก่อนครับแล้วก็บินตีป้อมไปครับเราจะไม่รีบพัดก่อน มันอาจจะยอมให้ตีจนป้อมแตกก็ได้นะ นี่ดูเลยครับ นี่อย่างที่บอกครับว่าตัวบินนะครับไปดูในคลิปของแนะนำ Ranger ตัวปกติได้นะครับอันนี้คือยังไม่ max นะถ้า max จะดียิ่งกว่านี้อันนี้คือผมแบบไม่รอแล้วมาเล่นเลยดีกว่านะครับ ก็ ผ่านไปได้ครับทีมแรกทีมนี้จะรอดไหมมีม็อบแต่ว่า เดี๋ยวดูนะครับโอเคนะครับเขามีบินนะแต่ว่าบินเขาว่าเวล140ผมอาจจะตีทีมที่มีตัวบินนะครับแต่ว่าเวลต้องไม่เกิน140นะครับถึงจะตีนะ นะครับแล้วเขาก็ U32 นะครับ นี่แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าการมี regen เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็เอาไว้ ขวางนะครับหรือเอาไว้ซับ damage ก็ได้นะ อย่างเงี้ยเจอม็อบเนี่ยก็เอาไฟมาขวางเอาไว้ได้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่โอ้โหอันนี้กลายเป็นว่าข้างล่างสู้ได้เลยนะครับด้วยอัลเบโดนะ การวาง Ranger นะครับคือวาง5ตัวอย่างน้อยนะต้องวางไว้5ตัวนะจริงๆอัลเบโดไอตัว Ultra เนี่ยผมเอามาเพื่อ buff อมตะหลักๆแล้วก็มาช่วยข้ามบ้างนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ ความสามารถนะ ความสามารถนะครับพวก หยุด5วินาทีนะครับเพิ่มแร่นะครับคือวาง Ranger เอาไว้หลายตัวก่อนจะดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยให้มันกระจายนะครับกระจายในการโดนความสามารถนะ อันนี้ครับสู้ได้ครับนี่เพราะว่าพอไก่ทองของผมเนี่ยถือว่าเกียร์ค่อนข้างจะ ตึงอยู่นะครับจะเกียร์ฟรีนะหูฟังเรียวหนาดครับซึ่งเน้นย้ำแล้วเน้นย้ำอีกนะครับสำหรับน้องๆที่อาจจะเล่นกันใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปหูเบานะครับฟังคนอื่นนะเราต้องดูคนที่แบบว่าเฮ้ยทีมพอๆกันเป็น item ที่เราก็จำเป็นต้องการนะครับนี่ครับ นะครับก็ เดี๋ยวก่อนผมเพิ่งได้รางวัลมาจากวันนี้เฮ้ยทำไมมันยังไม่ขึ้นอ่ะมันขึ้นมาแค่13เอง บั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือยังไง เหมือนวันนี้เกมเขาแจกมานะครับนี่ครับเกียร์อันนี้เปิดกาชามาถือว่าโอเคนะครับว่าเฮ้ยพอจะได้มานะครับที่เหลือก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เกียร์ฟรีจากตัวเกมหมดเลยอันนี้จาก 7 Day Festival นะครับเป้าหมายต่อไปนะครับ login อีกกี่วันก็ไม่รู้น่าจะเหลืออีกประมาณเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะเพื่อที่จะทำให้ไอ้เจ้าเรเกนนะครับ10โอ้โห27วันอีกเดือนหนึ่งโอ้โหนานไปนะก็จะได้รองเท้าเรียวนาดโอ้โหจะรอไหวไหมเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าเกมนี้นะครับเป้าหมายคืออนาคตอย่าสิ้นหวังกับปัจจุบันยกเว้นซะว่าบางคนอาจจะแบบโหเราชอบอนิเมะเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆอ่ะมันทำอะไรไม่ได้นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับการที่เราเป็นสายฟรีนะสมมุติแบบเฮ้ยไม่มีงบเติมจริงนะครับก็แนะนำว่าสร้าง ID ใหม่ง่ายที่สุดคือตอนนี้วิธีที่ผมแนะนำเนี่ยง่ายที่สุดเลยก็คือสร้าง ID ใหม่นะครับ สร้าง ID ใหม่เนี่ยยังไงก็ได้สมมุติว่าเฮ้ยเราใจรัก collabo รอบนี้จริงๆเนี่ยนะครับก็สร้าง ID ใหม่หรือซื้อ ID ก็ได้นะครับไปซื้อ ID นะครับที่ เป็น collabo รอบนี้พอดีนะครับอย่างเว็บ Neo Shop นะครับก็ไปดูกันได้นะครับ เพจ Neo Shop นะครับเว็บโค้งจอ Neo Shop ก็ไปหาซื้อ ID มานะครับแล้วก็เอาไปปั้นต่อนะครับ หรือถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยก็สร้าง ID ขึ้นมาใหม่ซะเลยนะครับเพื่อที่จะ ได้นะตัวที่เราชอบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะเพราะแบบเฮ้ยเราชอบเรื่องนี้จริงๆแล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานได้ด้วยก็จะยิ่งเจ๋งนะครับอันนี้อาจจะเริ่มมีความเสี่ยงนะยังดีหน่อยนะที่ภาคพื้นผมพอจะยื้อได้นะครับพอจะสู้ได้เพราะว่าไอ้เจ้าม็อบน่าจะสุ่มตัวบินผมตายหมดเลยนะ โอ้โหอันนี้คือตึงเปี้ยเลยนะครับ เราต้องรอเขาพัดก่อนเท่านั้นตอนนี้คือทำได้แค่ประวิงเวลานะครับคือฝั่งตรงข้ามเขาใช้คู่เทพเลยนะแล้วสุ่มตายทั้งคู่นะครับเดี๋ยวดูนะคือเขาไม่มีตัวกันบินแต่ ตรงนี้ต้องอย่าลืมนะครับพัดก่อนแล้วนี่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเรายื้อได้ตึงๆนะครับดูนะครับขบวนการ ม็อบมาแบบโอ้โห ลงถนนกันเพียบเลย เราก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ อัดป้อมนะครับแบบนี้คือเขาจะไม่น่าจะสามารถ สั่งตายตัวบินได้จนครบนะนี่อย่างนี้ก็จะใช้นะครับอัลเบโดนะครับ นะครับ นี่เมื่อกี้เห็นเลยนะครับเมื่อกี้เห็นเลยนะครับว่าความสามารถเนี่ยโยนเข้ามานะ นะครับซึ่งมันจะสุ่มโยนนะคือมันจะสุ่มโยนทั้งภาคพื้นทั้งตัวบินได้หมดเลยนะครับเอาผมกด auto เลยดีกว่า นี่ครับ เรียบร้อยนะครับคือเทคนิคในเกมมันมีวิธีการเล่นหลากหลายนะครับแล้วก็การเลือกปั้นทีมมาเพื่อที่จะให้อยู่รอดได้ต้องใช้คำนี้นะครับ บางคนอาจจะปั้นไปได้ไกลกว่า ID ผมนะมีหลายคนนะที่แบบสร้างมาพร้อมกันแต่แบบอาจจะไปถึงเพชร1แล้วก็ได้นะครับสาเหตุเพราะว่าเขาอาจจะเปิดได้ตัวครบนะครับเปิดได้เกียร์ดีนะครับของผมนี่คือไม่ไหวนะ อันนี้คือเป็นการดันลีกนะครับสังเกตเลยว่าเฮ้ยแต่ละทีมนะครับก็จะมีตัว Ranger โหดๆตึงๆเล่นมานานนะแต่ของเราเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วเราก็สามารถที่จะดันลีกได้ด้วยองค์ประกอบทีมนะครับ นี่อย่างนี้จะหายากนิดนึงนะคือผมจะไม่เสี่ยงกับทีมที่เขามีตัวเจาะแบบตึงๆนะครับอย่างนี้มีตัวกันบินนะแม้กระทั่งไอตัวบอสเก่าๆก็ต้องหลีกเลี่ยงก่อนนะครับ อย่างทีมนี้ไม่มีตัวกันบินนะครับแต่ว่าโอ้โห ตัวเรมนี้มันเจาะค่อนข้างจะโหดอย่างนี้ไม่เอานะครับก็เสี่ยงสูงนะครับเราก็ต้อง รีหานะหลักๆนะครับน้องๆนะที่เล่นกันใหม่ๆนะครับคือส่วนใหญ่ก็จะบ่นกันตั้งแต่เริ่มว่าโอ้โหมาถึงเนี่ยลีกทองมาถึงนี่อันนี้ก่อนว่าภารกิจเริ่มสร้างคดีใหม่ใช่ไหมมันจะมีภารกิจเล่น PVP นะครับแล้วก็จะมีภารกิจที่ต้องเล่น PVP ให้ชนะด้วยนะครับปรากฏว่าแบบโอ้โหยอมกันตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าไปสุ่มเจอบอทของตัวเกมนะครับแล้วมันค่อนข้างจะโหดมากนะครับ อันนี้ก็จะไม่เสี่ยงนะครับ วิธีการก็คือเราก็ไปตีมันจะมีตัวละครมูนตัวละครซัลลี่นะครับที่เป็นตัวละครกากๆนะครับเราไปตีแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะแบบว่า add เพื่อนนะครับเราอาจจะ add เพื่อนที่ ไม่มีตัว ranger เลยหรือเอาเพื่อนที่แบบว่าช่วยวางเอาไว้1ตัวก็ได้อย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการที่เราสามารถทำได้นะครับก็จะเป็น trick เป็นความรู้นะแต่หลักๆผมจะไปตีตัวละครที่มันแบบกากๆนะก็เป็นตัวละครมูนตัวละครซัลลี่อย่างเงี้ยเราก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับที่เหลือระหว่างทางก็นี่ครับเลือกปั้น ranger เท่าที่เรามีนะอย่างที่บอกนะ ranger ที่ดีที่สุดก็คือ ranger ที่เปิดได้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า กว่าจะข้ามไปถึงเพชร2นะครับ โอ้โหก็ประมาณ โอ้100กว่าคะแนนนะเดี๋ยวลองดูครับว่าในคลิปนี้จะสามารถผ่านได้ไหมปัญหาคือการ รีนะครับคือต้องรีไปเรื่อยๆนะคือบางทีเจอทีมโกงอย่างเงี้ยเจอทีมโปรนะครับก็จะเป็นเรื่องดีนะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับทีมที่แบบว่า ต้องการเจอทีมแบบนี้นะครับ โอ้โหคือแม้ว่าบางทีมจะไม่มีตัวกันบินนะครับแต่ว่าตัวรอบข้างเขาตึงมาก รีนะเดี๋ยวดูครับว่ามันจะต้อง มีทีมนะครับที่เราสามารถที่จะสู้ได้นะ คือตัวประเภทเจาะโหดๆผมจะค่อนข้างหลีกเลี่ยงนะครับอันนี้เสี่ยง หน่อยขอเสี่ยงหน่อยนะครับ เรียกทันเดอร์นะครับทันเดอร์เป็นธาตุอะไรเนี่ยมองไม่เห็น ไฟเหรอ เอา Happy Birthday มาแล้วกันนะ Happy Birthday เหมือนเขาจะมี อมตะนะครับมาลองดูครับ นะครับคือถ้ากบบินผม max เนี่ยมันจะโอเคกว่านี้นะคืออันนี้คือกบบินยังไม่ max นะครับก็เลย อาจจะแบบยากสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวกบบิน max เนี่ยเอาไปดันได้สบายๆเลยนะอันนี้คือเราพอจะเห็นทางคร่าวๆแล้วนะครับว่า เป้าหมายในการดันขึ้นเพชร2อันนี้ไม่ยากแล้วอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะมีทีมที่พอจะคาทีมตีได้นะครับส่วนเพชร1ก็ใช้วิธีการรีจนกว่าจะเจอเหมือนกันเดี๋ยวมันต้องมีครับมันจะต้องมีทีมที่แบบว่าเฮ้ยเขาก็ขึ้นมาพร้อมๆกับเรานั่นแหละ นะครับเป็นทีมที่อาจจะดูไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับเป็นทีมที่ป้อมก็อาจจะไม่ได้อัพแล้วยิ่งสำคัญนะการใช้ตัวบินจุดหนึ่งนะครับก็คือยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเทรนด์นะครับ ทำป้ายเหลืองทำป้ายแดงทำป้ายม่วงนะครับซึ่งตรงนี้แม้ว่าทีมข้างล่างเขาจะโหดแต่ถ้าเกิดเขาโหดจริงๆก็สู้ไม่ได้นะ ต้องดูทีมด้วยนะต้องดูภาพรวมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงที่อาจจะแบบใหม่ๆอยู่เงี้ยตัวเขาอาจจะยังไม่ครบเนี่ยเอาแบบข้างล่างยื้อได้แป๊บหนึ่งพอแต่ป้อมเขาจะอ่อนแอมากเราก็เลยจะใช้ตัวบินนะครับนี่ครับนี่ U57 นะดูครับข้างล่าง Ranger ต่างกันฟ้ากับเหวครับ ทีมเราคือเหวนะทีมเขาคือฟ้าครับแต่เราก็ต้องมาทางท้องฟ้าครับนี่ใช้วิธีการง่ายๆเลยนะครับ มาใกล้และอีก3รอบเท่านั้นก็จะดันลีกได้เรียบร้อยนะครับ อย่างทีมเนี้ยเขามี ตัวกันบินนะครับเพียงแต่ว่าภาคพื้นของเขาเนี่ย อันนี้เสี่ยงเหมือนกัน โอเคขออนุญาตเสี่ยงนะเพราะว่าตัว Ranger ของเขาเนี่ย ก็พอจะมีตัวที่เราสามารถ น่าจะยื้อได้ถ้าจะแพ้ทีมนี้นะก็คือเราตีทีมเขาไม่แตกนะครับพอตีไม่แตกปุ๊บเนี่ย ตัวการบินเขาก็จะสร้างกลุ่มได้นะครับแล้วก็ตัวบินเราก็จะบินไปตีป้อมไม่ได้อันนี้คือผมซื้อภาคพื้นนะ ผมซื้อไกลทองครับผมซื้อไกลทองผมว่ามันน่าจะช่วยเจาะศัตรูได้นะครับคือทีมเนี่ย ในรอบยาชาฮิเมะเนี่ยถามว่ายังใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเพิ่มได้ 1,000 มันอาจจะตึงนะ โอ้โหบวกหยุด5วินาทีด้วย แต่นี่ครับเราซื้อภาคพื้นเรานะครับว่าภาคพื้นเราเนี่ยจะสามารถที่จะ ยื้อได้นะครับแล้วก็อัดป้อมไป ทำลายกลุ่มไปซึม ไปครับ อันนี้ทำลายกลุ่มไปได้ประมาณหนึ่ง ที่เหลือโอเคละ เพราะว่าตัวการบินเขาน่าจะโดนกระทืบอยู่หน้าป้อมนะนี่ส่วนศาสดาของใครหลายคนครับปั้นแม็กมาไม่ได้ช่วยครับผมบอกจริงๆนะอันนี้คือบอกแล้วว่าจากใจจริงครับดาวินชีจะโหดได้ก็ต่อเมื่ออยู่กับทีมรอบข้างโหดๆบวกกับเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะเมื่อกี้เขาปั้นแม็กไปนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะล็อกโหดๆนะครับ นะครับคือเลือกปั้นดาวินชีแม็กโอ้โหเกียร์สภาพอ่ะ ตามนั้นนะครับคืออย่างที่บอกครับว่ารายละเอียดเล็กๆโอ้โหนี่คือเขามีเกียร์8ดาวด้วยนะคือเรียกได้ว่าของดีครับแต่ ซีรีส์เพื่อนเดี๋ยวซีรีส์เพื่อนค่อยไปดูกันนะ นะครับเป็นคำแนะนำครับว่าบางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับรายละเอียดมากนักเนี่ยมีผลนะคือลองคิดดูครับขนาดผู้เล่นแบบระดับ master ต้นๆนะครับหรือบนลีกตำนานเนี่ยเขายังมีการปรับทีมขยับเกียร์อยู่เรื่อยนะทีมนี้คือไม่ต้องห่วงเขาปรับตลอดเวลานะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวไหนที่ใช้แล้วแบบประโยชน์มันลดลงมากยิ่งมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยแน่นอนครับเปลี่ยนทีมทันทีทั้งที่ Ranger บางตัวยังถือว่าค่อนข้างจะโหดนะครับส่วนเกียร์เนี่ยบอกเลยนะครับขยับสับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆสภาพทีมเปลี่ยนชัดเจนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเกียร์ค่อนข้างจะเน้นนะครับคือมันไม่มีอะไรที่มันถูกต้องที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดทดสอบแล้วเนี่ยอันนี้คือถูกต้องที่สุดก็คือถูกต้องที่สุดนะเพราะว่าบางทีคือมันจะลงล็อกของมันแล้วนะครับแล้วก็ meta ของเกมที่จะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆผมถึงบอกว่าแบบเฮ้ยตัวนี้อาจจะต้องขยับเกียร์ตัวโหดสุดอาจจะต้องขยับเกียร์มาใส่นะครับฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งก็คือ Ranger ที่ดีที่สุดเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยใส่เกียร์ดีสุดกันเราจะเน้นว่าเฮ้ยสมมติได้เกียร์7ดาว8ดาวมาจะต้องใส่ตรงธาตุอะไรประมาณนี้นะครับ ทีมนี้จะรอดไหมอ่ะด้วย อันนี้วัดใจเพราะว่าเขาไปวางตัวพวกนี้มา ไอ้ผมไม่ได้จิ้มเจม่วงนะเจม่วงมันขึ้นมาเองนะครับ อ่ะเจม่วงถือว่าเปลี่ยนร่างผมตึงๆแน่นอนครับ แล้วก็มีม็อบนะสั่งตายตัวบินได้นะครับ แล้วเป็นม็อบ9ดาวด้วยอันนี้ผมอาจจะแพ้นะแต่เดี๋ยวลองวัดใจดูนะครับ นี่เนื่องจากว่าเขามี Ranger ตัวที่ค่อนข้างจะ แจกแร่ให้ทีมผมนะครับให้ทีมผมได้ปล่อยตัวอยู่เรื่อยๆนะครับ นะครับหลักๆทีมผมเนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเกือบสมบูรณ์นะถ้าสมมุติว่าเอาเบโดเนี่ยไอตัวอัลต้าออกไป1ตัวแล้วก็อาจจะหาตัวแจ่มๆมาอีกสัก1ตัวเนี่ยอันนี้ทีมจะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ก็คืออาจจะเป็น damage ไม้ สมมติผมได้ม็อบมานะแต่มันไม่ได้แล้วนะครับ คือตรงนี้ผมอาจจะใช้วิธีการกลั้นใจ <laughs> กั้นใจแล้วไม่เอานะยอมดีกว่าครับ คือตอนนี้เปิด กาชาเนี่ยมันขาดไปแค่600ซึ่ง600นะครับก็คือเปิด2ครั้งนะเราไม่สามารถหา ruby ไปได้มากกว่านี้แล้ว ก็คือจบปึ้งแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะคือถ้าเกิดได้ม็อบมาแล้ว max อีกตัวหนึ่งเนี่ยทีมน่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะลงตัวแล้ว สำหรับ PVP นะเน้นนะ สำหรับแค่ PVP นะครับเพราะว่าอัลเบโดค่อนข้างจะถึกและป่วนมากนะครับแล้วก็ไก่ทองนี่ถือว่าเป็นตัวแบกในทาง damage ของทีมผมนะครับแล้วก็เลเกนอย่างที่บอกครับเป็นตัวไฟนะครับคือไฟเนี่ยหลักๆของผมเนี่ยไฟเนี่ยจะเอาเพียงแค่ เอาไว้กันพวกตัวชนไม้แค่นั้นเองนะครับกับพวก damage ไม้เนี่ยให้มันช่วยแบบ support ได้บ้างนะครับใช้คำว่าได้บ้างนะเลเกนนะครับ อ่ะนี่ครับ สุดท้ายท้ายสุด เดี๋ยวเราดันลีกกันนะครับแล้วก็ ruby มา ลำบากใจมากแต่มันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะสมมุติผมดันลีกจบลีกรอบนี้ผมอาจจะกลั้นใจเปิดม็อบรอบสุดท้ายไปเลยนะครับแล้วก็เดือนหน้ากรกฎาเนี่ยเก็บสะสม ruby กันใหม่เอ้ยแต่เดือนหน้าเราบอกแล้วว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ตู้เกียร์8ดาวนะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องตัดสินใจดีๆนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยมีให้ได้ลุ้นดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ก็เลยกำลังคิดไม่ตกจริงๆนะเดี๋ยวผมลองคิดดูก่อน เพราะว่าจริงๆเนี่ย ตั๋วผมยังสามารถหาได้จากหอคอยนะครับแล้วก็ด่านยากถ้าผมเคลียร์หลุดไปได้นะผมจะมีตั๋วเอาไว้เปิดม็อบซึ่งอาจจะมาทางนี้ดีกว่าจะพยายามหาตั๋วฟรีนะครับเพื่อที่จะมาเปิดม็อบแล้วถ้าไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ ถือว่าเราไม่ได้มีบุญกับมันนะเดือนนี้นะครับ หาทีมสุดท้ายกัน จะได้ไหมนะครับชนะอีกแค่ทีเดียวนะคือถ้าระหว่างนี้มีคนมาตีผมแล้วผมแพ้เนี่ยมันดันลีกขึ้นให้นะอันนี้เหมือนเป็นบั๊กของระบบนะครับที่ตีแพ้หนึ่งทีก่อนที่จะขึ้นลีก บางทีเราอาจจะตีแพ้เองหรือมีคนมาตีชนะเรานะแล้วมันขึ้นลีกให้นะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ มีคนมาตีไหมไม่มีครับ นะครับคลิปนี้ก็อัดสดๆนะครับหาทีมสุดท้ายดูว่า จะได้ไหมนะครับ โอ้โหเสี่ยงอยู่นะแต่ต้องขอลองครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวกันบินครับโอเค Happy Birthday ช่วยด้วยเหมือน Happy Birthday จะยืนได้นานเหมือนกันนะเพราะว่า Happy Birthday ถ้าจำไม่ผิดเขามีอมตะนะครับ ก็อย่างน้อยเนี่ย PVP นะครับช่วยได้เยอะนะทีมนั้นครับบาวกระทงล่มไม่ใช่บาวฉลาม นะครับคือบาวฉลามมันเอาไว้ใช้แบบเฉพาะทางจริงๆคือเขาใช้แต่เขาไม่มีตัวบินอ่ะมันก็เลยจะแบบเหมือนเสียประโยชน์ไปนะผมใช้คำนี้นะครับผมใช้คำว่าเสียประโยชน์นะเพราะว่า คือบางตัวเนี่ยมันทำขึ้นมาใช้เฉพาะทางนะอยากรู้ต้องไปดูในคลิปนะครับเพิ่งทำไปไม่กี่วันนี้เองนะครับว่า Ranger นะครับตัวปกติเราทำขึ้นมาใช้เฉพาะทางนะครับ ดูครับนี่ได้เคาะป้อมพัดมาดิพัดมาดิ พัดมานี่ครับขอปุ๊บพัดปั๊บเลยนะครับ จึ๊บ โอ้โหติดเวรกรรมแล้วครับเวรกรรมแล้วครับ เวรทันอยู่ทันอยู่ได้อยู่ไหมปึ้มโอเค โอ้โหนี่เกือบไปนะนี่อย่างที่บอกครับว่าโคนี่นักเรียนนะอยู่ใน Ranger ที่ผมบอกว่าเฮ้ยก็ได้อยู่นะคือแบบนำมาใช้เฉพาะทางจริงๆนะครับ บินขยับไปหน่อย โอเคแบบนี้น่าจะเอาอยู่แล้ว เรียบร้อยการดันลีกประสบความสำเร็จนะครับ ผมจะไม่รีบกด auto นะถ้าไม่ชัวร์นะ น่าจะบึ้มครับป้อมต้องบึ้มแล้วล่ะ ไปเรียบร้อยโอเค กราบขอบคุณนะน้องเมธาวุฒิ31นะครับนี่ดันลีกเรียบร้อยครับ รับ ruby นะครับสำหรับคนที่ขึ้นลีกครั้งแรกแล้วไม่ได้รับ ruby แบบมั่นใจเลยว่าเฮ้ย ID เพิ่งสร้างใหม่ๆลีกนั้นๆเนี่ยยังไม่เคยขึ้นนะครับแล้วไม่ได้รับ ruby นะครับอันนี้ต้องแจ้งตัวเกมแต่ผมบอกไปแล้วเป็นเรื่องที่แจ้งโดยตลอดนะครับว่ามันลำบากมากกับเคสนี้เพราะว่าผมเองเนี่ยเคยมีอยู่ ID 2 ID เนี่ยที่ขึ้นลีกที่มั่นใจว่ายังไม่เคยขึ้นลีกแล้วไม่ได้นะพอแจ้งตัวเกมปุ๊บก็บอกเคยขึ้นไปแล้ว แล้วผมไม่ได้แจ้งในนาม TKrangers นะ ผมก็แบบช่างมันนะครับก็ปล่อยไปนะคือเป็นเรื่องที่ถือว่าเจอ bug ซวยเจอ bug ไปนะครับเคสนี้เคยเจอกันเยอะมากผมเรียกได้ว่าหลายๆคนที่สร้าง ID ใหม่จะต้องเคยเจอนะครับแต่จะไม่ได้เจอทุกคนนะอันนี้ผมถือว่าโชคดีนะครับที่ยังไม่ได้เจอ bug นะครับขึ้นลีกที่ยังไม่เคยขึ้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้รับ ruby อันนี้ก็มี270 ruby แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ปิดลีก PVP รอดูอีกสักทีหนึ่งนะว่าแบบจะได้เปิดไหมนะเพราะว่าการันตีของผมเนี่ยก็ซัดไป5ครั้งนะเหลือเปิดอีก2ครั้งครับซึ่งถ้าเกิดจะขึ้นเพชร1เดี๋ยวลองสุ่มรู้สักนิดนึงแต่ไม่ตีนะ เดี๋ยวมันเสียเวลาครับคลิปยาวไปแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะว่าลีกมันจะเริ่มขยับขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีทีมที่พอจะตีได้อยู่นะครับเทคนิคก็เหมือนเดิมวิธีการคัดทีมตีนะแต่ก็อาจจะเหนื่อยครับอย่างนี้สมมติว่าผมจะต้องคัดทีมตีนะครับแล้วก็เอาแบบชัวร์ๆเนี่ยก็อีกแค่200กว่าคะแนนเองก็ชนะอีกแค่ประมาณ 6-7 ตาอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะขึ้นไปเพชร1ได้แล้วแต่ตอนนี้คืออาจจะไม่รีบนะเพราะว่าบินยังไม่ max ถ้าบิน max เนี่ยประสิทธิภาพมันจะสูงได้มากกว่านี้นะครับโอเควันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ซีรีส์เพื่อนนะสายๆถึงเที่ยงครับก็เจอกันครับซีรีส์เพื่อนที่ ID 10นะครับทิ้งท้ายกันด้วยเว็บครบวงจรของน้องวรดาครับนีโนช็อปเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับฝากสมัครสมาชิกเว็บด้วยนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายหลักๆจะเป็น ID นะเพียบเลยนะไปเหลืองเวล2เวล3มาโคโลโบคู่เทพโคโลโบ mobpsycho100 มีหมดเลยครับไปจนถึง ID เทพเทพเวลตำนานมีให้เลือกมากมายนะเพิ่มเติมไปที่เพจนีโนช็อปนะครับฝากกดถูกใจเพจนีโนช็อปด้วยนะครับเพื่อที่จะรอดูว่าจะมี ID เจ๋งๆเนี่ยมาขายนะครับหรือจะซื้อจะขาย ID นะครับก็ทักแชทสอบถามไปที่เพจนีโนช็อปเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บนะแปะลิงก์เว็บนีโนช็อปนะครับแล้วก็จะไปที่เพจเนี่ยกดลิงก์เพจจากบนเว็บได้เลยนะครับเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ครับนีโนช็อปไปตามลิงก์ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ